สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใส อั่น มาต้มสมุนไพรนะจ๊ะเนาะ สมุนไพรไอ้ต้านโควิด คือว่ามีตะไคร้ หอมแดง ใบบักหูด ใบกะเพรา ใบกะเพรานะจ๊ะเนาะ มีหยังอีกวะ ใบเตย อันยายใสขาดบ่มีข่ากับขิง บ่มีข่ากับขิงนะจ๊ะ มีเท่านี้ก็เลยต้มเท่านี้ อันนี้ต้มต้มให้เขาเดือดได้สักพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เราก็ยกลง เราก็ใช้ผ้า เราเราใช้ผ้า เรายกลงแล้วเราก็เอาใช้ผ้ามาคลุม คลุมหัวของเราเนี่ยเนาะค่ะเนาะ คลุมหัวของเรา คลุมแล้วก็เราก็สูด อ้าปากเนาะค่ะ อ้าปากให้ให้ลมหายใจเราทางปาก แล้วก็สูดออกทางดัง สูดออกเนาะค่ะเนาะ เป็นอั่นสมุนไพรที่ เอ่อ เพิ่นพากันเฮ็ด เฮ็ดมาแต่ดั้งโบราณแล้วล่ะจ้ะ อั่น สูตรนี้ก็ดาย แต่ว่า อั่น เพิ่นว่าเฮ็ดมันสิได้ยับยั้งโควิดไว้ก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะ เราก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดอันใดพอมันยับยั้งไว้ อันใดพอมันมันดีเราก็เฮ็ดไป ยายใสก็เห็นเพิ่นเฮ็ด ยายใสก็ ยายใสเฮ็ดได้หลายมื้อแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่ายายใสเพิ่งมาถ่ายให้เบิ่ง ให้เขาเดือด เดือดสักพักเนาะค่ะ พอกินกินสมุนไพรของเขาออกมา ยายใสก็สิมามามาอบ เอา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  เอาผ้าคลุมหัวเราน่ะเนาะ คลุมหัวเรา เอ่อ กับหม้อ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 ต้มสมุนไพรนี่ล่ะ เราก็สูดอ้าปากให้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 ไอไอของไอของสมุนไพรเนาะค่ะ เข้ามาทางปากเราก็หายใจออกทางดังของเรา เฮ็ดจั่งซี้จักสิบนาทีค่ะ ห้านาทีสิบนาทีค่ะ มันจะได้ จะได้ดีต่อสุขภาพเรา สมัยก่อนยายใสก็เฮ็ดอยู่จ้ะ แต่สมัยโดนโดนแล้วยายใสก็เฮ็ดประจำเห็นแม่เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ผู้เฒ่าผู้โอบ้านเราสมัยก่อนเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เขาเอิ้นว่าฮม ฮม ภาษาอีสานของเราเนาะเพิ่นสิฮม ผู้เฒ่าเพิ่นสิฮมเลือดลมเพิ่นสิไหลเวียนดี อันยายใสก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วจ้ะหลายปีแล้ว อันนี้ยายใสมาเฮ็ดได้หลายมื้อแล้ว ตั้งแต่ได้ยินข่าว อั่น เพิ่นลงในเฟซในอิหยังว่าเฮ็ดจั่งซี้มันก็ยับยั้งได้นิดนิดหน่อยหน่อยเราก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะ เพื่อสุขภาพของเรา โอเคเนาะจ้ะเนาะ มีหยังดีดียายใสก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเป็นเกร็ดความรู้นิดนิดหน่อยหน่อย ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ